สุพรรณบุรีแต้มศูนย์
ครับสำหรับการแข่งขันในคู่ ในที่การแข่งขันต่อที่สนามที่หนึ่งนะครับ
สองศูนย์ สุพรรณบุรีแต้ม ศูนย์สาม ชลบุรีได้แต้ม หนึ่งสาม
นะครับเซตที่สองทีมพิษณุโลกส่งนักกีฬาลงสนามครับ
สองสาม
พิษณุโลกได้แต้ม
ดี สี่สอง
หนึ่งเท่า
เสียเสียเหยียบเส้น สี่สาม
พัทลุงได้แต้ม
ชลบุรีได้แต้มเท่า
เปลี่ยนพี่บีลง
สี่ห้า
สี่หนึ่ง
อ้อ
ห้าเท่า
สองสี่
ห้า
ทีมงานพัทลุง
หก
สองห้า
โอ้โห
ออก เป็นแต้ม เจ็ดห้า
เอ้า
แปดห้า
ได้แต้ม
เหลือ
เจ็ดสาม
แปด
สิบคนลุก
หก
เหี้ย ดวงใจเราก็เล่นตำแหน่งนี้เลยนะ
เจ็ดแปด
เจ็ดสี่
ที่ถึงว่าแปดห้า เขาก็ต้องปั้น
แปดเท่า
ปั้นเราแม่งดูไม่มีอนาคตอยู่แล้วคือว่าคือว่าเจ็ดสิบห้าหรอกว่าแปดสิบห้า
ห้าเจ็ด
ปั้นไปแปดสิบห้าก่อน คือ ทีม เสิร์ฟน้องเลย มันไม่แรงแล้วน้องเล่นเสิร์ฟน้องใหม่
ชลบุรีได้แต้ม
อ่าแม่งน้องใหม่
เซเว่นได้แต้ม
โปรไฟล์ไม่รู้โปรไฟล์ไม่รู้อะไรนะมันต้องแบบ หายเลย มันก็ลุกตก ที่หายเลยแหละ ได้ได้ตายเลยนะ ไอ้นี่มันไม่ได้นี่ติดตามไปก่อนเลยที่เสียแน่
เก้า
ปีที่แล้วสูตรอยู่ม
แปด
ปีไหนรุ่นมหกปีนี้ไม่ขึ้นยกให้เลยไม่เรียน เก่งจัดเก่งจัด ไอ้โบนี่เรียน นี่เรียน
ชลบุรีได้แต้ม
ไอ้นี่ที่เคยใช้ง่ายนะ
ปทุมธานีขอทาน
ผมเห็นที่มองดี ปีนี้คู่หน้ามันดีแล้ว ตัวล็อกให้
แปด
ตัวตัวฟาดดีๆล็อกให้แล้วเราเสิร์ฟที่จะเลี่ยนได้
สิบเอ็ด
เพื่อแบบสามลูกใช่ไหมได้สักลูกหรือสองลูกยังดีอ่ะ เรามันมาเสิร์ฟเราตรงนี้นี่มันเออแล้วคนอื่นเสิร์ฟเรา เหลือแล้วอ่ะ แล้วมันกองเสิร์ฟติดเยอะนี่เล่นเนี่ยเพราะว่าใช่ไหมบารมีมันถึงแล้วเกมนี้ของการไทย เหมือนกับเมสซี่เหมือนโรนัลโด้เนี่ย
ชลบุรีได้แต้ม
ตั้งแต่นานี่เลี้ยง
แปดสิบ
ไอ้เรื่องมันคือผมไม่ได้ดูบอลไทยมานานแล้วแม่งมันเก่งจริงๆนะผมก็ไม่รู้สึกหกสิบนะผมอยู่ในสนามใช่ไหม แต่พอพอมันเตะเสร็จไปไอ้เอาตัวยิงเราไอ้ตัวสี่มันไปตัดเรื่อง เพี้ยนเพี้ยนว่ะไอ้ไอ้ไอ้โค้ชมันบอกไอ้โค้ชสอนโค้ชผิดเองไงเฮียพี่ร้อยหกสิบแม่ง
ปทุมธานีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นผู้เล่นออกหมายเลขสามเข้าหมายเลขสอง
ติดทีมชาติได้พี่คิดดูแล้วติดทีมชาติเลยเชื่อปะล่ะ
พร้อมครับ
นะแต่ทีมชาติไทยมันโคตรหล่อไอ้ตัว
อีกแค่เดียวเกม
ไม่อยากได้
สิบสี่
เหี้ยแม่งมันเกือบเก่งเลยนะยืนคู่กับตุลดาได้ไงอ่ะ
แปด
เออตุลศิลป์ใช่ไหมเพราะว่ามันใช่ป่ะนะตัวเดียวอ่ะ มันตำแหน่งอ่ะ ผมคือรู้แล้ว
ออก
ตัวใหญ่อ่ะ
ปทุมธานีได้แต้ม
อืมแต่ที่เรา ก็เล่นดี คือว่าคือที่เราเล่นดีคือเราหิวกระหายแชมป์ใช่ไหม นะ แล้วเฮียโดนไล่ออกทุกคนที่จะโดนไล่ออกหมดโคตรเป็นนักกีฬา
สิบสี่
มันก็เลยต้องต้องนึกแล้ว
เก้า
ใช่ป่ะแล้วเงินมันเยอะพี่ ก็ด้วยอย่างธีรมาทรอะไรนะกำลังมันต้องไปทัวร์ยุโรปแล้วใช่ไหมมันก็ต้องการมากู้ชื่อคืนที่มันเคยทำเสียไหมก่อนแต่แม่งก็เก่งนะ แม่งเล่นเก่งนะฟุตบอลมันต้องมีอย่างนี้
สิบ สิบสี่
ครับผม มาอยู่ทีมไหนไม่รู้
โอ้
ไม่รู้ผมก็ ไม่เหลือที่เตะได้ เตะได้สอง
ชลบุรีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นผู้เล่นออกหมายเลขห้าผู้เล่นเข้าหมายเลขสอง
คนในวงการนะ
สิบเอ็ด
เลิกเตะก็มาเป็นโค้ช
สิบสาม
ไม่เหลือ
จะพร้อม
พอปีนี้ส่งกี่ทีมไม่รู้ปีที่แล้วมันส่ง
สิบสอง สิบสี่
ปีก่อนนู้นส่งปีกับทุนตี แยกกัน ปีนี้ไม่รู้ส่งกี่ทีม อันนึงมันใส่ไงเพียงคนเดียว
ชลบุรีขอเป็นตัวผู้เล่นผู้เล่นออกหมายเลขสอง
ด้วยมองแม่งเก่งมากเลยสุพรรณเพราะแม่งตัวซ้ายแม่งก้าวไปลึก
ผู้เล่นเข้าหมายเลขเก้า
ลบตัวหลังโดนกันล็อกทำเข้าเส้นแม่งตัว ที่ขายอะไรอยู่ตรงนี้
พร้อม
อ่าอ่า เพื่อนกัน
สิบสี่
เคยเล่นอยู่
สิบสาม
ไอ้หนุ่มไอ้นุ้ยไอ้วิทย์ ไอ้จอน ไอ้คือสนามนี่มันเบอร์หนึ่ง เคยจอน
โอ้
ชลบุรีได้แต้มสิบ